สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับ ผมจะมาคุยเรื่องที่ซีเรียส ดังนั้นคลิปนี้ ผมจะมีฉากแปลงร่างที่เปิดตัว ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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  ไอ้หนุ่มหน้ามนคนติดหอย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 ยะองค์แตกเกษตรซอกราวกันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้ จะไม่มีข้อความขึ้นว่ามีพันหอยขาย คลิปนี้ผมจะไม่ตลก ไม่ตลก คลิปนี้จะไม่มี ฉากวาดวิว คลิปนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์ ปุ้งปังปุ้งปัง และ สลับมุมกล้องไปมาให้ปวดหัวปวดหัว เพราะคลิปนี้ ผมจะจริงจังผมจะมาคุยเรื่องที่ซีเรียสและเป็นเรื่องที่ หลายๆคนหลายๆท่าน ได้ถามมา ว่า เลี้ยงเชอรี่แล้วไปขายที่ไหนขายให้ใคร ครับคำถามนี้เป็นคำถามที่คาใจอยู่กับทุกคนแล้วก็ เอาจริงๆก็ไม่มีใคร กล้าที่หรือกล้าหรือสามารถที่จะมาตอบคำถามนี้ได้นะครับ ผมยะองค์แต่เกษตรทรอกราวในฐานะคนที่ เป็นเกษตรกรที่เลี้ยงหอย แล้วก็มีความจริงจังในการดันตลาด หอยเชอรี่ นะครับให้เป็นที่รู้จักคนหนึ่ง ผม เข้าใจเพื่อนๆดีนะครับว่า บางทีการที่เราจะลงทุนหรือทำสิ่งอะไรก็ตามเราก็ต้องมองหา ตลาด ไว้ก่อน เนาะเป็นการลดความเสี่ยงเป็นการ มองการตลาดไว้ก่อนว่าเลี้ยงแล้วเราจะไปขายตรงไหนขายให้ใคร ไอ้เรื่องนี้นะครับเอาจริงๆเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนมากๆนะครับ แล้วก็ผมเอง ก็ ไม่มีความสามารถพอที่จะ พูดอะไรได้ที่มันลึกซึ้งมากมายนะครับแต่ก็พอจะ จากการที่ผมได้ลองเล่นตลาดมาหลายๆรูปแบบนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ลองเล่นตลาดเชอรี่คือแล้วก็ มาหลายรูปแบบนะครับแล้วก็มีความตั้งใจว่าจะทำเป็นอาชีพจริงๆว่าอาชีพจริงๆก็คือ ผมจะหากินกับหอยเชอรี่แบบไปตลอดนะครับแบบยั่งยืนผมก็ได้ ทำการ วางแผนการตลาดไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาเข้าคำถามเดิมนะ ที่เพื่อนๆสงสัยอยากรู้เนาะ ว่า เลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหนเลี้ยงแล้วไปจะขายให้ใคร ครับ ให้เพื่อนๆลองหลับตาก่อนนะครับแล้วคิดตามผม เพื่อนๆครับ หลับตาก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงหอยเชอรี่หรือกำลังเลี้ยงหอยเชอรี่กำลังมองหาตลาดอยู่นะครับ ผมจะพูดแบบโป้งๆตรงไปตรงมาจริงๆเลยนะครับ คือถ้าเพื่อนๆ ถามว่าเลี้ยงแล้วไปขายตรงไหน สมมุติในชีวิตจริงถ้าเพื่อนๆไปถามเขาอย่างนี้คำถาม 100% ที่จะตอบกลับมาก็คือว่า คุณเลี้ยงเยอะไหม คุณเลี้ยงเท่าไหร่ เลี้ยงพันธุ์อะไร เลี้ยงแบบไหน แล้วคำถามนี้ก็จะย้อนกลับมาที่เพื่อนๆว่า เลี้ยง5 บ่อ 10 บ่อ เลี้ยงแค่นี้ ผมพูดจริงๆนะครับในฐานะที่ผมก็ทำตลาดหอยมา คือถ้าเลี้ยง5 บ่อ 10 บ่อยังไงก็ไม่พอขายนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าอีกว่า จะตอบคำถามให้ตรงประเด็นว่าเลี้ยงแล้วขายที่ไหน ก็คือ คนที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับหอยเชอรี่หรือทำเป็นอาชีพจริงๆผมเชื่อว่ามีทุกพื้นที่มีแทบทุกจังหวัด ที่ เขาแกะหอยขายนะครับหรือ ใช่คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าหอยเชอรี่มันเป็นตลาดหลักคือตลาดอาหาร ตลาดอาหารคืออะไรตลาดอาหารก็คือเป็นตลาดที่ คนเขาเอามาซื้อเหมือนกับข้าวนะครับเป็นไว้รับประทานเป็นตลาดอาหารการที่มันเป็นตลาดอาหารทุกวันนี้ ข้อดีก็คือว่า ถ้าเราสามารถทำตลาดที่มันติดตลาดได้แล้วมันจะมีความยั่งยืนเกิดขึ้นนั่นเองเพราะอะไรนะล่ะครับเพราะว่า ทุกคนจำเป็นต้อง กิน ถึงต้องกินข้าวกินอาหาร โอเคว่าเขากินข้าวเขาไม่จำเป็นต้องกินหอยเชอรี่ตลอดก็ได้แต่ มองอีกภาพหนึ่งก็คือว่ามันก็เป็นการแบบคนเราไม่สามารถจะมันเป็น มีตลาดวอนกับตลาดนีดเนาะมันเป็น ตอนนี้หอยเชอรี่เป็นตลาดนีดคือความต้องการไม่ใช่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบ เป็นตลาดที่แบบ เหมือนวอนเหมือนต้องการ เป็นวอน เป็นตลาดวอนเนาะไม่ใช่ตลาดนี้ก็คือบางทีนึกอยากจะกินอะไรเงี้ยหรือติดใจในรสชาติก็มีการซื้อซ้ำเยอะเหมือนกันนะครับจากที่ผมได้ลองทั้งเล่ขายทั้งหลายวิธีนะครับ ก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆเลี้ยง จริงๆแล้วก็คือ ถ้ามันจะมี กลุ่มคนที่ทำเกี่ยวกับตลาดหอยทุกพื้นที่นะครับ ก็คือเขาก็จะรับซื้อแต่ราคารับซื้อนั้น ตัวผมก็รับซื้อเหมือนกันแต่ผมไม่สามารถพูดเรื่องราคาได้เพราะว่า แต่ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าอย่างตัวผมเองผมอยู่สุรินทร์เนาะอำเภอข้างๆราคาเขาก็สูงกว่าผมเยอะเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่แบบ ภูมิภาคอื่นคือ เขาเรียกว่า ต่างภาคต่างอะไรที่เป็นเครือข่ายกันอยู่นะครับก็เช็คราคามาก็ราคาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอยู่ นะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเลี้ยงแล้ว ไม่ เอานำไปขายเนาะก็คือต้องหากลุ่มคนพวกนี้นะครับกลุ่มคนประเภทนี้แบบนี้เขารับซื้อแน่นอน ส่วน รับซื้อกิโลเท่าไหร่นั้นผมไม่สามารถบอกได้ แต่ผมจะบอกเพื่อนๆว่า ตอนนี้ณตอนนี้นะครับ คือ ตลาดที่ดีที่สุดก็คือตลาดที่เราสร้างเอง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเพื่อนๆอาจจะเลี้ยงไม่เยอะ ถ้าผลิตส่งเขาก็อาจจะไม่เพียงพอ สองการที่ทำตลาดเองมันจะเป็นอะไรที่ มีลูกค้าของเราเองประจำ เนาะมีลูกค้าของเราประจำแล้วก็ทำให้แบบเขาเรียกสร้างตัวตนเนาะสร้างชื่อเสียงคือในละแวกแถวบ้านเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆ เปิดตัวมาผมสังเกตว่า แถวบริเวณหมู่บ้านหรือแถว หมู่บ้านใกล้ๆก็จะไม่มีใครมาเปิดตัวทำให้ เราสามารถคือคู่แข่งจะน้อยลงนะครับคือเราสามารถที่จะทำตลาดได้แบบยั่งยืนได้ก็คือเราเปิดตัวแล้วเราขายพอแถวพื้นที่แถวบ้านของเพื่อนๆ เป็นที่รู้จักเยอะขึ้นก็เขาก็จะ มาซื้อซ้ำนะครับเขาแบบเหมือนว่า เหมือนเอาเคสอย่างผมเนาะผมไม่ ก็คือเคสอย่างผมบางทีผมก็เลี้ยงบางทีผมก็แกะมั่งไม่ได้แกะมั่งบางทีผมทำภารกิจอยู่หลายอย่างนะครับแต่ถ้าลูกค้ามาก็อาจจะโทรมาเอ้ยยะเอา10 โล5 โลอะไรเงี้ย เราเลี้ยงไว้เราก็พร้อมแกะมันก็ได้รายได้อีกทางหนึ่งนะครับ คือ มันก็ผมแนะนำว่าให้ทำตลาดเองมันจะยั่งยืนและมันจะได้ราคาที่เราพอใจที่จะขายนะครับถ้าเราไปขายให้เหมือนเพื่อนๆมาขายให้ผมเนี่ย ผมก็จะเป็นคนกำหนดราคาซึ่งจะอาจจะไม่พอใจ ใน ของเพื่อนๆนะครับ ซึ่ง การทำตลาดเองมันดีหลายอย่างมากเลยครับคือเป็นตลาดที่ยั่งยืนสองมันก็ คือไม่ต้องวิ่งเหนื่อยตามออเดอร์ที่แบบบางทีก็เอา หลายโลหรืออะไรเงี้ย เราบางทีเราของเราไม่พอมั่งอะไรเงี้ยมันจะเป็นการวิ่งหาของแล้วมันจะเป็นการเหนื่อยการเสียเวลาสำหรับเพื่อนๆนะครับจากที่ผมทดลองมานะครับเพราะว่า ผมก็เคยแบบส่งที วันละ100 กิโลนะครับหอยแกะอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่า มันเหนื่อยกว่า ที่ ก็คือเหมือนเราไม่คุ้มค่าเหนื่อยเราขายยอดกิโลได้เยอะแต่การที่ขายยอดกิโลเยอะ ก็คือเขาก็จะขอลดเยอะ ลดเยอะแค่ไหนก็ลดเยอะมาประมาณเหมือนเกือบเท่าทุนได้มานิดหน่อยสู้ทำตลาดปลีกไม่ได้นะครับ ก็จริงๆมันมีเรื่องอีกมากมายเรื่องเกี่ยวกับการตลาดที่เพื่อนๆบางคนบอกว่าไม่น่าเสียเวลาเข้ามาดูคลิปนี้เลยคือจริงๆข้อมูลของผมมีเยอะมากซึ่งถ้าจะให้ผมพูดในคลิปเดียวนะครับมันคงต้องเป็นคลิปประมาณ3วันนะครับ ซึ่ง แล้วผมก็เป็นคนที่พูดเลอะเทอะพูดไปเรื่อยด้วยไม่มีทรงโครงสคริปต์อะไรเงี้ยทีนี้ ที่เป็นคลิปนี้ก็ไม่ใช่เป็นการเสียเวลานะครับผมแค่กำลังจะบิ้วเพื่อนๆให้ปรับ อารมณ์ไปตามได้เพื่อที่จะผมจะส่งไปที่คลิปวิเคราะห์การตลาดทั้ง พันธุ์ภูทร พันธุ์สีทอง ว่าพันธุ์ภูทร บางท่านสงสัยอีกพันธุ์ภูทรมันพันธุ์อะไรวะพันธุ์อะไรวะ พันธุ์ภูทรก็คือพันธุ์พื้นเมืองนะครับพันธุ์ธรรมดาแต่ว่าสำหรับองค์แตกฟาร์มนี่เรา ไฮโซหน่อยครับเราตั้งชื่อให้มันเพราะว่าพันธุ์ภูทร นะครับก็คือทั้งมีทั้งเรื่องการทำตลาดภูทร ตลาดสีทองไปยังไงอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นความเห็น ส่วนตัวของผมที่ผมได้ลองจับตลาดมาหลายๆอย่างนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนในเฟซเนาะก็จะรู้นะว่าผม ดันตลาดประมาณไหนมั่งทำอะไรไปแล้วมั่ง ครับก็ตอนนี้ก็ คือผมก็อยากให้เพื่อนๆเลี้ยงก่อนเลยเนาะเลี้ยงก่อนแล้วลองทำตลาดเองอันนั้นคือฟังจากปาก10คนพูดมันก็ไม่เหมือนทำเองนะครับทำเองลองทำเองก็เลยลองดูเพราะว่าผมเองก็ เริ่มจาก ไม่รู้จะทำอะไรเนาะเลี้ยงก็เหมือนเพื่อนเพื่อนเกษตรกรทั่วไปเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปูนาเลี้ยงกบเลี้ยงอะไรมาหลายอย่างแต่สุดท้ายผมก็มาจบอยู่ที่หอยเชอรี่เพราะว่ามันมีข้อดีๆหลายๆหลายๆอย่างหลายๆด้านซึ่งก็ จะไม่ขอเข้าไปลึกเพราะว่าเดี๋ยวจะ เข้าไปคุยในเรื่องนี้ว่าทำไมต้องเลี้ยงหอยเชอรี่อีก โอเคครับตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะตามทันแล้วนะครับสรุปเลยนะครับคือตอนนี้จะเลี้ยงให้ใคร เลี้ยงแล้วจะขายที่ไหนเลี้ยง แล้ว ขายให้ใครครับตลาดที่ดีที่สุดนะครับคือการทำตลาดเอง นะครับทำตลาดเองเพราะว่า1ได้ราคาที่ดี2ได้ตลาดที่ยั่งยืน3ก็ไม่ต้องไปง้อใครไม่ต้องให้ใครกำหนดราคานะครับเราสามารถกำหนดราคาเองได้ซึ่งตอนนี้ถามว่าราคาดีไหมผมมองว่าเชอรี่เป็น เทียบกับต้นทุนกับ การเลี้ยงแล้วเนาะผมว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะครับเพราะว่าในส่วนตัวผมเองตอนนี้ผมราคาหอยแกะ คือไม่ตลกนะครับเพื่อนๆหอยแกะคือ หอยเชอรี่แกะนะครับไม่ใช่หอยที่ร้องแบ๊ะแบ๊ะนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับคือหอยแกะก็คือหอยเชอรี่ที่แกะ ราคาของหอยเชอรี่ที่แกะคือผมว่าตอนนี้มันโอเคแล้วมันมีแนวโน้มที่จะ แพงยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมทำตลาดหอยแกะคือราคาหอยแกะสูงกว่าราคาหมูในท้องตลาดนะครับ เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูเนาะว่าการเลี้ยงหมูต้นทุนเท่าไหร่เลี้ยงหอยมันต้นทุนเท่าไหร่แล้วราคาหอยมันตอนนี้มันเป็นไปได้คือราคาหอยมันสูงกว่าราคาหมู นั่นเอง โอ้มีเรื่องต้องพูดเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปเจาะที่เจาะลึกทีละเรื่องทีละเรื่องดีกว่านะครับที่ กดติดตามช่องคนติดหอยไว้นะครับคันปากมากเลยเดี๋ยวจะเอาเป็นคุยเรื่องแคบๆเรื่องการตลาดก็ตลาดเลย ตลาดภูทรกับภูทรเชอรี่กับสีทองกับสีทองหรือ มีติดตามอีกเยอะครับเรื่องนี้ เรื่องหอยนะครับติดตามยะ องค์แตกเกษตรซอกราวไว้ นะครับคือจะมีแต่เรื่องหอยแน่นอนครับ เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ตอนนี้ดีใจจังได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบพระคุณครับ
ครับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องหอยนะครับ ติดตามหอยนะครับ ก็ช่วยกดติดตามข้างล่างนี้เลยนะครับ ปุ่มโลโก้นี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์การตลาดกันนะครับ แล้วก็ทุกเรื่องเกี่ยวกับหอยเลยนะครับ เรื่องเล็กเรื่องน้อย ยะองแตกเอามาลงแน่นอนครับผม ก็ มันจะมีวิธีการทำตลาดแล้วก็ความลับว่า